ครึ่งเดือนแรกกันยายนมีการเปลี่ยนแปลงขยับย้ายของดาวหลายดวงรวมไปทั้งดาวประจำตัวด้วยนะแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองสำหรับชาวเมษนะคะในรอบนี้ดวงดาวความหมายเหล่านี้จะเข้าสู่ภพเรือนใดกำลังทางดวงดาวเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้ฝากกดติดตามนะคะหากสนใจเรื่องดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนนะคะมีทั้งดาวพุธดาวอังคารดาวพระเกตุย้ายนะในครึ่งแรกนะคะเรียกว่าจะเป็นช่วงวันที่ 11 12 13 ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับในช่วงนี้ดาวศุกร์ยังคงเป็นราชาโชคต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วนะคะก็ส่งผลดาวศุกร์ยังคงอยู่ในภพเรือนพันธุด้วยมาตรฐานราชาโชคนะคะในข้อแรกก็คือทำให้ชาวเมษยังคงมีโชคดีโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุนะคะใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะหรือช่วงนี้ครอบครัวเครือญาติมีส่วนสำคัญกับชาวเมษในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองได้บางครั้งก็คือการได้ข้าวของนะคะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ได้บ้านได้รถหรือว่าช่วงนี้ได้เงินบางอย่างเกิดขึ้นนะจากเรื่องที่ดินสินทรัพย์ต่างๆของชาวเมษทางตรงทางอ้อมดาวศุกร์เป็นทั้งเรื่องปัตตานิด้วยแล้วก็คือเรื่องเงินด้วยนะเรียกว่าปัตตานิหมายถึงคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะเกิดโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาก็อาจหมายถึงลูกค้ามาเกื้อหนุนเชิงการงานนะมีออเดอร์แปลกๆจังหวะเงินเข้าฟลุกๆได้เป็นช่วงที่ราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะโดยเฉพาะเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะที่ชาวเมษจะมีโอกาสได้เงินแปลกๆในช่วงนี้นอกจากนี้ก็เป็นความหมายเรื่องคู่ครองได้ด้วยจึงมีโชคดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินทองข้าวของหรือแม้แต่การช่วยเหลือเกื้อหนุนจากเรื่องคู่ครองในช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะยังเป็นดาวเรื่องเสน่ห์นิยมด้วยทำให้ชาวเมษที่คบหาอยู่ช่วงนี้บรรยากาศเชิงความรักมันดีขึ้นนะเช่นหากที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องเวลาให้การทะเลาะเบาะแว้งไม่ค่อยเข้าใจช่วงนี้ถือว่าความรักจะกลับมาดีขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เสน่ห์นิยมก็ดึงดูดด้วยเนื่องจากดาวศุกร์ก็คือเรื่องความรักความชอบความเสน่หาอัธยาศัยทำให้ชาวเมษได้ประโยชน์จากดาวศุกร์ก็คือเนื้อหอมเป็นพิเศษในช่วงนี้อยู่ๆได้ข้าวของนะคะมีคนนึกถึงซื้อหามาฝากนะหรือมีคนเลี้ยงอาหารต่างๆได้หรืออยากได้อะไรช่วงนี้นะคะบางทีพูดขึ้นมาลอยๆนะก็มีคนจัดหามาให้นะหรือว่าอยากจะได้จะซื้ออะไรมีจังหวะการเกิดโปรโมชั่นทำให้ได้ของดีราคาถูกหรือว่าเงินเท่าเดิมซื้อของได้เยอะขึ้นนะคะมีคนเกื้อหนุนนะคะจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือช่วงนี้ได้ประโยชน์จากการอำนวยความสะดวกเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยรถรายานพาหนะเกิดขึ้นได้เรียกว่าเป็นโชคดีของชาวเมษที่เกิดขึ้นจากดาวศุกร์สำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพุธโคจรย้าย 11 กันยายนเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีสำหรับดาวพุธเป็นดาวเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะเมื่อมีกำลังแรงในภพเรือนแก้ไขปัญหาชาวเมษช่วงนี้นะคะเหน็ดเหนื่อยกับภารกิจการประสานงานต่างๆนะหรือแม้แต่เรื่องของการ เกี่ยวข้องเชิงแก้ไขปัญหาจะมีงานเข้ามาให้ทำบางทีก็เรื่องยื่นเอกสารยืนยันตัวตนหรือติดขัดบางอย่างเกี่ยวข้องกับข้อมูลนะคะก็ทำให้ชาวเมษเหน็ดเหนื่อยในเรื่องนี้นะคะเป็นความหมายเรื่องขนส่งก็ได้หรือว่าใครค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ปัญหาขนส่งมีเยอะนะคะหรือว่าจุกจิกล่าช้าเรื่องเงินทองอันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องดังกล่าวได้ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องสหัชชะนะคะก็คือพี่ๆน้องๆนะช่วงนี้เป็นได้กับเรื่องบรรยากาศบางทีมาจากเรื่องคำพูดการตกลงเจรจาบางอย่างหรือวิพากษ์วิจารณ์กันบางทีทำให้บรรยากาศขัดเคืองกันได้ง่ายถือว่าเรื่องคำพูดของชาวเมษนะในช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะยังรวมไปถึงนะคะเรื่องเอกสารข้อมูลนะช่วงนี้ต้องระวังว่าผิดพลาดง่ายนะคะเป็นอะไรที่ต้องระวังในเชิงข้อมูลลับๆส่วนตัว password ต่างๆด้วยนะยิ่งในยุคนี้ยุคที่มิจฉาชีพเยอะนะคะชาวเมษต้องระวังเรื่องข่าวหลอกข่าวลวงข่าวไม่จริงนะหรือว่าเรื่องราวความวุ่นวายยุ่งยากกับการจัดการข้อมูลไม่ว่าจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงรวมทั้งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะชาวเมษก็อาจจะมีเรื่องของการปรับตัวนะเช่นเข้าสู่สังคมใหม่ๆนะคะชีวิตก็เกิดความเปลี่ยนแปลงนะหรือช่วงนี้การทำงานกลุ่มทีมหมู่คณะมีปัญหานะคะต้องอดทนต้องแก้ไขปัญหาหรือว่าปรับตัวค่อนข้างมากสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวประจำตัวดาวอังคารนะคะย้าย12นะคะแล้วก็ดาวพระเกตย้ายวันที่13ดาวอังคารโคจรเป็นประในภพเรือนปัตตนินะถือว่าย้ายแล้วนะคะส่งผลดีขึ้นกับชาวเมษนะที่ผ่านมาเป็นมหาจักรในภพอรินะคะเหน็ดเหนื่อยโลดโผนไม่ธรรมดานะเดือนนี้กำลังทางดวงดาวเป็นประนะคะทำให้เรื่องราวตัวตนก็จะขึ้นอยู่กับคนรอบตัวมากขึ้นนะทำอะไรก็มักจะฟังความคิดเห็นคนอื่นเป็นช่วงเปิดกว้างนะเรียกว่าเราจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีขึ้นนะคะเพราะความยึดมั่นถือมั่นไม่มากเท่าเก่านอกจากนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองเนื่องจากปรับตัวมากปรับตัวเยอะนะคะอย่างที่บอกบางท่านเข้าสังคมใหม่ๆหรือมีการปรับเปลี่ยนเชิงการงานทีมงานนะทำให้ช่วงนี้ชาวเมษต้องเปิดรับความคิดเห็นปรับตัวเปลี่ยนแปลงต่างๆหลายสิ่งได้นะคะสำหรับดาวอังคารที่เป็นประนะส่วนหนึ่งก็คือทำให้เรื่องเรี่ยวแรงกำลังมันไม่ค่อยเสถียรนะช่วงนี้เป็นได้ที่ลักษณะชีวิตก็จะเรื่อยๆนะคะไม่โลดโผนไม่เหน็ดเหนื่อยบ้าบิ่นเหมือนที่ผ่านมานะทำให้ช่วงนี้ชาวเมษรู้สึกเรื่อยๆนะคะบางทีก็จะขี้เกียจได้บ้างนะหรืออยากพักผ่อนต่างๆนะเรียกว่าเป็นช่วงที่เรารู้สึกร่างกายไม่ค่อยเข้มแข็งเหมือนที่ผ่านมานะคะสำหรับช่วงนี้ดาวพุธมันมีปัญหาพอดีนะเนื่องจากมีกำลังแรงในภพเรือนอรินะคะอาการประเภทงงๆนะคะหลงลืมหรือว่าจำสับสนจำผิดๆถูกๆก็จะมีปะปนได้เช่นกันสำหรับข้อสุดท้ายนะคะเป็นไฮไลท์ดาวพระเกตย้าย13กันยาเข้าสู่ภพเรือนการเงินรอบนี้ไปกระตุ้นดาวมฤตยูที่อยู่ในเรื่องเงินด้วยนะคะดาวพระเกตทำให้ชาวเมษนะคะมีโชคทางการเงินได้นะช่วงนี้บางอย่างเนี่ยดูเหมือนเรื่อยๆนะแต่มีโชคเฮงเนื่องจากดาวคู่มิตรใหญ่ก็ไปอยู่ในเรื่องลาภผลนะคะก็มีโชคดีนะบางอย่างไม่ได้คาดคิดหรือเงินทองแปลกๆลาภผลลาภลอยนะคะมีได้หรือบางทีได้เงินแบบ ไม่มีสาเหตุเหมือนกันนะเนื่องจากดาวพระเกตุก็คือเรื่องต่างชาติต่างภาษาเงินปุบปับฉับพลันเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามที่เป็นเชิงมาไวไปไวนะเรียกว่าก็มีโชคลาภเข้ามานะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะเป็นช่วงที่ชาวเมษนะคะกระตุ้นรายจ่ายได้เหมือนกันดาวพระเกตุเนี่ยจะกระตุ้นทั้งรับจ่ายนะบางจังหวะเนี่ยได้เงินแบบไม่คาดคิดแต่เวลาจ่ายบางทีก็ไม่ได้คาดฝันเหมือนกันนะทำให้ชาวเมษมีดาวมากระตุ้นเรื่องเงินในกระเป๋าอยู่เป็นหลักเดือนนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะก็ทำให้เรื่องราวโชคดีทางการเงินเกิดขึ้นไม่คาดฝันนะคะเนื่องจากช่วงนี้มีดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพเรือนลาภะของชาวเมษด้วยดังนั้นจังหวะฟลุกจังหวะเฮงที่จะได้เงินแปลกๆนะคะหรือเงินก้อนนะก็มีมาเกี่ยวข้องกับชาวเมษได้เหมือนกันและโดยเฉพาะนะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคก็คือเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคู่ครองเรื่องเพศตรงข้ามชาวเมษจึงมีเกณฑ์ได้โชคดีทางการเงินแบบปุบปับฉับพลันแบบคาดไม่ถึงนะหรืออยู่ดีๆก็มีความรักความเสน่หาให้มาได้แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินแปลกๆเหล่านี้นะคะนะอย่างไรก็ตามดาวมฤตยูในเรื่องการเงินนะคะเวลามีก็มีมากเวลาผันผวนนะคะก็มีได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเป็นช่วงที่มีโชคลาภได้แต่ก็ถือว่าใช้วิจารณญาณกับเรื่องการลงทุนการใช้เงินควบคู่ไปด้วยนะคะสำหรับชาวเมษนะคะภาพรวมดวงดาวในช่วงครึ่งแรกกันยายนทั้งเรื่องตัวตนและเรื่องงานถือว่าไม่ค่อยเข้มแข็งแข็งแกร่งนะเนื่องจากดาวเสาร์ก็ถอยหลังนะคะดาวตัวตนก็เป็นประอย่างไรก็ตามจังหวะโชคดีทางการเงินมีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโชคเฮงนะคะเงินทองที่ได้มาไม่คาดคิดหรือว่าโชคจากเรื่องอัธยาศัยไมตรีความรักความเสน่หาถือว่าโดดเด่นมากๆทำให้ชาวเมษบางทีมันได้ลาภได้เงินมาแบบที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถเชิงการงานก็ได้นะเป็นช่วงที่มีโชคมีดวงผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้อย่างไม่มีเหตุผลได้นะคะสำหรับสิ่งที่ ระวังไว้ช่วงนี้นอกจากเรื่องรายจ่ายปุบปับฉับพลันนะคะก็เป็นเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงเนื่องจากดาวพุธมีกำลังเป็นมหาอุดและเป็นเจ้าเรือนอรินะคะจะทำธุรกิจธุรกรรมสัญญาเดือนนี้ถือว่ามันระวังยุ่งยากวุ่นวายนะหรือว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องการสื่อสารวาทศิลป์ชาวเมษระมัดระวังมีเกณฑ์จะได้ลาภแต่บางทีก็เสียลาภจากเรื่องคำพูดวาจาของตัวเราเองได้เช่นกันช่วงที่โชคดวงนะคะค่อนข้างดีนะมีตัวช่วยนะคะอย่างไรก็ตามความก้าวหน้าสิ่งที่มุ่งหวังบางทีก็ช้าๆไปบ้างเนื่องจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในสภาวะการโคจรถอยหลังอยู่นะคะขอให้ชาวเมษโชคดีนะได้หยิบจับรับเงินกันทุกท่านนะคะมากน้อยอย่างไรส่วนหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาบุญภาวาสนาส่งของแต่ละท่านด้วยกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ